รู้หรือไม่ถ้าหากว่าผิดสังเกตหรือว่าพบเห็นพิรุธเราสามารถทักท้วงได้นะคะในระหว่างการนับคะแนนถ้าผู้สมัครสวเห็นว่าการนับคะแนนของกลุ่มตัวเองน่ะไม่ถูกต้องให้ทำการทักท้วงค่ะ คุณเจ้าหน้าที่คะดิฉันขอทักท้วงค่ะอยากให้เกิดความโปร่งใสนิดนึงอะค่ะ และให้กกต.ประจำสถานที่เลือกบันทึกคำทักท้วงโดยผู้สมัครและกกต.ประจำสถานที่เลือกอย่างน้อย2คนก็ต้องลงชื่อรับรองเหตุการณ์ที่ร้องเรียนเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะแล้วก็ต้องลงชื่อต่อหน้าพยานไม่น้อยกว่า2คนด้วย และกรรมการประจำสถานที่เลือกต้องบันทึกคำสั่งหรือคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำสถานที่เลือกแล้วก็ให้รายงานต่อผู้อำนวยการเลือกได้ทราบโดยเร็วค่ะ
Okay.
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ